คำนวณด้วยวิธีการหักค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะคำนวณเป็นรายเดือนหรือว่าเป็นรายปีนะครับ ผมก็แนะนำ คำนวณและก็จ่ายเป็นรายเดือนมากกว่า เนื่องจากว่า พอถึงสิ้นปีเนี่ย บางทีเรามีเงินไม่พอที่จะจ่ายซะกาตรายได้และเงินเดือนนะครับ หรือบางทีเรามีเงินพอแต่ว่ามีเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นว่าพ่อแม่ป่วยลูกป่วย เราก็ต้องเอาเงินนั้น ไปใช้จ่ายอื่นก่อนทำให้เรามีซะกาตค้างจ่ายอยู่ในปีนั้นนะครับ เราก็ต้องจ่ายในปีถัดไปหรือว่า จ่ายหลังจากนั้นนะครับ นิศอบปัจจุบันนะครับของ ซะกาตรายได้และเงินเดือนนะครับอยู่ที่ 254,299 บาท 30 สตางค์นะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ ราคาทองมันพุ่งสูงขึ้นมากนะครับ ถ้า2 ปีที่แล้วนี่อยู่ที่นิศอบอยู่ที่ 160,000 กว่านะครับ ตอนนี้มันขึ้น เกือบแสนนะครับ โอเค อัตราซะกาตอยู่ที่ 2.5% นะครับ แล้วก็เวลาจ่ายก็จ่ายเป็นรายเดือนหรือว่าครบรอบปีอันนี้มี2วิธีนะครับ เงินเดือนและค่าตอบแทนอื่นๆเนี่ย ไม่เฉพาะเงินเดือน ค่าจ้างเงินบำเหน็จเงินบำนาญที่ ถ้า ข้าราชการที่เกษียณก็จะมีเงินบำเหน็จหรือว่าบำนาญเนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณซะกาตด้วยเป็นซะกาตรายได้ ค่าตำแหน่งค่าโบนัสค่าล่วงเวลาค่าเพิ่มเงินพิเศษ ค่าเบี้ยเลี้ยงค่ารางวัลแล้วก็ของขวัญ และก็อีกประเภทหนึ่งก็คือกำไรสุทธิจากสินทรัพย์ต่างๆอย่างเช่นกำไรจากบ้านเช่าคอนโดปล่อยเช่าหรือ เงินปันผลหรือกำไรจากการลงทุนต่างๆกำไรหรือว่าเงินปันผลจากการลงทุนในมุฎอรอบะห์มุชารอกะห์ หรืออื่นๆในตลาดหุ้นก็แล้วแต่ที่เป็นเงินปันผลหรือว่ากำไรเราก็ต้องมาใส่ในช่องนี้ด้วยนะครับ ค่าลิขสิทธิ์ค่าแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็มีรายได้อื่นๆอย่างเช่นค่าที่ปรึกษาค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นค่าปลอบขวัญและก็ซอดาเกาะห์ แล้วก็มรดกและก็สินสอดอย่างเช่น ก่อนรอมฎอนหรือว่าหลังจากรอมฎอนนี้ก็จะมีคู่แต่งงาน เยอะนะครับ แล้วก็คนที่จะต้องจ่ายซะกาตรายได้ก็จะเป็น ฝ่ายเจ้าสาวนะครับเพราะว่า บางท่านอาจจะ มีเงินเดือนที่สูงอยู่แล้วแล้วก็มีค่าสินสอดเพิ่มเข้ามาอีกในปีนั้นก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ก็ข้อมูลรายได้ผมขอยกตัวอย่างนะครับก็ข้าราชการ แต่ละเขาเรียกว่านะ แต่ละขั้นมันจะมี เงินเดือนที่ต่างกันนะครับ ผมยกตัวอย่างที่ 40,000 แล้วกันนะครับ อ๋อจริงๆไม่ใช่เฉพาะข้าราชการทุกอาชีพที่มีเงินเดือนหรือมีรายได้เป็นจ็อบก็แล้วแต่เป็นฟรีแลนซ์ก็ต้องจ่ายซะกาตทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเข้าใจว่า หัวข้อคืนนี้ก็คือข้าราชการเฉพาะข้าราชการเท่านั้นที่ต้องจ่ายซะกาตไม่ใช่นะครับ
ครับ
อาชีพอื่นๆก็ต้องจ่ายซะกาตเช่นเดียวกันนะครับ กำไรสุทธิจากสินทรัพย์ต่างๆต่อเดือนอย่างเช่นที่กล่าวถึงเมื่อกี้ อย่างเช่นเรา บางคนเขามีบ้านเช่ากำไรจากบ้านเช่าอยู่ที่ 5,000 บาท ผมใส่ตัวเลขเนาะ แล้วก็รายได้อื่นๆต่อเดือน อย่างเช่น ได้ค่าที่ปรึกษาบางคนมีความเชี่ยวชาญในเฉพาะด้านเนี่ยเขาก็มีค่าปรึกษาในแต่ละเดือนที่เข้ามา สมมติว่า 2,000 บาท นะครับก็รวมรายได้ 47,000 บาทนะครับก็ และก็ในส่วนของการหักค่าใช้จ่าย ก็ตนเอง 7,013 บาท87 สตางค์ บางคนก็สงสัยว่าตัวเลขนี้มาได้อย่างไรนะครับก็นิซอบทองณ 252,499 บาท30 สตางค์นี้ ในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย สามารถใช้จ่ายให้กับสมาชิกครอบครัว3คน ทั้งปี แล้วก็พอเรามาหาร3คนแล้วก็มาหารเป็นรายเดือนเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ 7,013 บาท87 สตางค์ เป็นค่าครองชีพขั้นพื้นฐานที่ ต่อคนนะครับก็ตนเองก็จะ สามารถหัก ตามจำนวนนี้นะครับแล้วก็ ภรรยาบางส่วนใหญ่จะมี1คนนะครับ บางคนก็มี2มี3มี4ก็ใส่ไปนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มี1นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของภรรยาหรือถ้าเป็นในส่วนของสามีที่ไม่มีรายได้ ก็คือภรรยาเป็นคนกรอกและก็สามีไม่มีรายได้ สามีอาจจะป่วยหรือว่าสามี อาจจะทำงานไม่ได้นะครับ ก็ใส่เลข1ในส่วนของสามี บุตร สมมติว่ามี2คนนะครับ ถ้าเป็นของ มุสลิมะอย่างเช่นว่า เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ใส่ ลูก หรือว่าบุตรที่ดูแลอยู่กี่คนผม ยกตัวอย่าง2คนนะครับตอนนี้ บุพการีก็คือให้พ่อแม่ต่อเดือนเท่าไหร่สมมติว่า 2,000 คน 2,000 บาท 2,000 คน 2,000 บาท บุคคลอื่นที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบอย่างเช่นต้องเลี้ยง น้องๆต้องส่ง น้องๆเรียนอย่างเงี้ยก็ใส่ในช่องนี้ได้หรือ มี ลูก เด็กกำพร้าที่ต้องดูแลเราก็ใส่ในช่องนี้ผมยกตัวอย่างอาจจะ500 บาทจุนเจือ พี่น้องด้วยกันนะครับ และก็ภาษีบุคคล บุคคลธรรมดาภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเราก็ใส่ ผมยกตัวอย่างอันนี้ต่อเดือน ภาษี โดยปกติเราจะจ่ายเป็นรายปีเราก็มาหารว่าต่อเดือนมันประมาณเท่าไหร่ผมยกตัวอย่าง400 บาทอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ สมมุติดูนะครับ ก็กดคำนวณ รายได้ที่ต้องหักซะกาตก็คือ 192,534 บาท27 สตางค์นะครับและก็รายซะกาตต่อปีก็คือ 4,814 บาทแล้วก็ถ้าเป็นรายเดือนเราก็สามารถจ่าย402 บาท เป็น ซะกาต รายเดือนนะครับซึ่งบางที เราไป งานแต่งหรือว่างานอื่น ที่เราก็ใส่ซอง500 บาท แต่ถ้า4แห่งก็ 2,000 บาทแล้วต่อเดือนแต่ว่า ซะกาตนี่แค่402 บาท แค่นั้นเองต่อเดือนเราก็สามารถอินชาอัลลอฮ์เราก็สามารถที่จะทำได้มันก็จะไม่หนักสำหรับคนที่เลือก วิธีการ จ่ายซะกาตรายได้และเงินเดือนแบบหักค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนคนที่ จะคำนวณเป็นรายปีก็สามารถที่จะคำนวณได้เช่นเดียวกันนะครับตัวเลขก็จะเป็นรายปีไปนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็ บางก็สามารถที่จะ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับในหมู่ พี่น้องมุสลิมใน อะไรแวดวงข้าราชการด้วยกันหรือว่า คนที่ ได้รับเงินเดือนหรือว่ามีรายได้นะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ
ได้ครับ
ครับผม บางมีอะไรจะ
อันนี้กรณี การหักรายได้นี้ ขั้นตอนจะต้องทำยังไงนะ
หักค่าใช้จ่ายครับ หักรายได้หรือว่าหักค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
อย่าขอคำถามอีกรอบหนึ่งครับ
หมายถึงว่า ถ้ามีข้าราชการเขาสนใจนะฮะ ที่จะหักค่าใช้จ่ายนี่หมายถึงว่า เขาหักยังไงนะฮะเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง
หักค่าใช้จ่ายก็คือเข้า มันจะมีช่องหักค่าใช้จ่ายหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวอย่างเช่นตนเองเนี่ย 7,013 บาทหรือว่า 7,014 บาทเนี่ย แล้วก็ข้าราชการนั้นเขามีภรรยากี่คนเขาก็ใส่สมมติว่ามีหนึ่งคน ก็จะ ภรรยาหนึ่งคนก็7,014 บาทอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการหักค่าใช้จ่าย ก่อนที่จะมาคำนวณซะกาตนะครับ ก็ ถ้ามีบุตรกี่คนก็ใส่อย่างนี้ครับ เป็นเหมือน ถ้าเป็นภาษีใช่ไหมครับมันจะมีช่องให้ใส่ว่ามีภรรยากี่คนมีลูกกี่คนก็จะ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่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 
อันนี้ประมาณนี้ครับ
จะคล้ายๆกันใช่ไหมฮะคล้ายๆของภาษีบุคคลธรรมดา
ของประเทศ ประเทศมาเลเซียก็จะมีการปฏิบัติในลักษณะนี้ ครับว่ามีบุตรกี่คนกี่คนอย่างนี้ครับ
อ่า ครับ ก็เพิ่งไปเสียภาษีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
อ่า
ก็จะมีการกรอกประมาณเนี้ยฮะ
ใช่ใช่อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นการ ลดภาระในการจ่ายซะกาตให้ ลดลงนะครับ ถ้าสมมุติว่า
อืม
<coughs> เรามีเงินเดือน 40,000 แล้วก็เราใช้แบบ มาไม่หัก ไม่หักรายเดือนเลยมันก็จะหนักไปใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่าง 40,000 บาท เงินเดือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เลย 40,000 บาทแล้วก็กำไรสุทธิจากสินทรัพย์ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ รายได้อื่นๆต่อเดือน500 บาท ก็ กดคำนวณเลยมันก็จะสูงนะก็คือต่อปี <coughs> รายได้ที่ต้องหักซะกาตก็คือ 510,000 บาท แล้วก็ซะกาตต่อปีก็คือ 12,750 บาท
อืม
จากเมื่อกี้มันไม่กี่พันเองนะครับและก็ถ้าจ่ายเป็นรายเดือนก็คือ 1,063 บาทแต่เมื่อกี้มันแค่402 บาทเอง ทีนี้มันตัวเลขมันก็จะต่างกันตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ ในส่วนของ เพิ่มเติมบางอยากจะ แลกเปลี่ยนประเด็นไหนอีกบ้างครับเรียนเชิญครับ
ครับก็คงจะต้อง เขาเรียกอะไรนะส่งเสริมนะครับ ให้กับทุกคนในการที่จะจ่ายซะกาตนะครับเพราะว่า ฮุกกลมของการละทิ้งการจ่ายซะกาตนี่ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับ และดูตัวเลขของคนจ่ายซะกาตเนี่ย ก็มีอีกหลายคนที่แบบ ไม่สนใจนะครับหรือ ไม่อยากจ่ายนะฮะเพราะ ถ้าเกิดว่ามันมีรายได้เนี่ยเยอะนะฮะซะกาตที่จะต้องออกก็เยอะพอสมควรนะครับในการที่จะ เอาเงินนะรู้สึกว่า ไม่อยากจะจ่ายนะฮะฮุกกลมของเขาเนี่ยถ้าเราปฏิเสธอายัดเลยเนี่ยอาจจะถึงขั้นมุรตัดฮุกกลมของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเพราะบาคีรนะฮะไม่ได้ปฏิเสธ อายัดนะแต่ว่าบาเคนตนีทีเหนียวนะครับ อันนี้ก็ถึงขั้น เป็นบาปใหญ่นะครับเพราะงั้นรณรงค์นะครับรณรงค์ให้ ทุกท่านนะครับที่ มีทรัพย์สินที่ ถึงพิกัดแล้วเนี่ยควรที่จะต้องออกนะครับซะกาตและโดยเฉพาะ มีพี่น้องของเราเนี่ยได้ทำแพลตฟอร์มขึ้นมาที่จะ ทำให้หลายๆหลายๆอย่างที่มันเป็นเรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมานะครับสร้างความสะดวกสบายให้กับพวกเรานี่นะครับอันนี้ก็อยู่ที่พวกเราที่จะทำยังไงที่จะให้แพลตฟอร์มนี้ แพร่กระจายให้ได้มากที่สุดนะเพื่อที่จะ ให้คนที่เขายังไม่รู้เนี่ยสามารถที่จะรับรู้แล้วก็ ได้ประโยชน์นะจากแพลตฟอร์มนี้ครับก็ต้อง ขอญะซากุมุลลอฮุค็อยรัลญะซานะครับกับทีมงานทุกท่านนะครับที่ มีความวิริยะอุตสาหะนะครับในการที่จะ สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาครับอัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีครับ
ครับ ใน ช่วงท้ายของ คืนนี้นะครับก็ อยากจะเชิญชวนพี่น้องเช่นเดียวกันนะครับก็คือการจ่ายซะกาต ทุกประเภทผ่าน Zakat Thailand นะครับซึ่งปีนี้เราตั้งเป้าอยู่ที่2ล้านบาทนะครับซึ่งยอดที่ เข้ามาแล้วก็คือ ตามหน้าจอก็คือ 92,079 บาทนะครับก็ยังขาดอีก 1.9 ล้านนะครับก็อินชาอัลลอฮ์เราก็ ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องก็จะจ่ายในช่วงท้ายของรอมฎอนนะครับเป็น ช่วงที่ว่าไลลาตุลกอดร์ ครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าใครที่พร้อมจ่ายณตอนนี้ก็จ่ายก่อนก็ได้นะครับ และก็ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ ในส่วนของผู้มีสิทธิ์รับซะกาตสามารถขอซะกาตออนไลน์ได้แล้วนะครับ ทั่วประเทศปีนี้ทั่วประเทศเราขยายไปทั่วประเทศ ซึ่ง <coughs> พี่น้องที่เป็นครอบครัวมุสลิม ที่อดมื้อกินมื้อสามารถที่จะขอซะกาตออนไลน์ผ่าน Zakat Thailand ได้นะครับทั่วประเทศเลย เพื่อเราจะส่งมอบ ซะกาต ต่างๆอย่างเช่นซะกาตฟิตเราะห์ ให้ถึงมือของพี่น้องนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ ช่วยกันแชร์หรือว่าช่วยกันแนะนำ ผ่าน Zakat Thailand อินชาอัลลอฮ์เราก็จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับก็ ญะซากุมุลลอฮ์คอยรันญะซา อาจารย์อบูนุฟัยนะครับที่มา ร่วมแลกเปลี่ยนให้ความรู้เกี่ยวกับซะกาตในวันนี้นะครับก็ญะซากุมุลลอฮ์คอยรันญะซานะครับ เราปิด มัจลิสหรือว่าไลฟ์ในคืนนี้ด้วยวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Allah.